สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม ช่องเดียวคำเมืองวันนี้เราจะมาดูเผ่าใหม่ เอ้ยพี่บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ มันหายไป พี่มีวิธีแก้เหรอ จะมีช่องหนึ่งครับ ผมขอโปรโมทช่องนั้นก่อนแล้วกัน ในคลิปที่ผมที่มันมีชื่อของผมอะที่มันมีชื่อว่า มันหายไปไหนโอเค ดูตรงที่แสดงความเห็น คุณจะเจอช่องนั้น ใช่ แล้วผมก็ทำตามเขานะ ผมได้ ปลาแซลมอน ปลาเยียนย่า วานเพชฌฆาต ฉลามขาวสองเวอร์ชั่นคือ skin กับมันกับโปรตีนเนี่ย หมึก ย่าง พ่อมึงดิ หมึกย่างบ้านเองดิ อ๋อ ที่สิ่งที่ผมจะมาขอดู skill โมเดลมันหน่อยนะ ขอเปลี่ยนใหม่ ขอดู skin มันก่อนนะ ผมว่ามันเท่เลยแหละ มันปรับใจแบบเนี้ย
นั่งกูก็ปิดอย่างนะ
แล้วแม่ ใช่เลยเอามาจากหนังชัดๆเลยหนัง เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีฉลามจะกัดต้องเป็นอันนี้ตัวนี้ น่าจะเป็นหนังเก่ามั้ง ช่องโมไอโมน เหมือนจะ spoil เลยมั้ง ไม่ spoil ดูแล้วก็เหมือนหนัง ดูกับหัวหน้าหน่อย ดูหัวหน้า หมึกยักษ์ vs ฉลามยักษ์ โอเคหมึกยักษ์ ชนะ แหวะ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  ย่าพี่ตีลังกาของข้าอยู่ตายแหวะ ตายตัว แต่กล้องแล้วนะ นี่มีคอจากฉลามขาวด้วย งามงามงามลูกน้องจากการ กูกระทืบเว้ยกูกระทืบนี่แหละฉลามขาวหมาหมู ให้ฉลามขาวสามหมู โอ้โหดีมากเลย ตีโบ๊ะเลย คราเคนแตก เอ๊ะ มันก็จะมีลุมกระทืบ เพราะว่าไงงั้นเหรอ เพราะว่า ไอ้คราเคนแม่งก็เอาลูกน้องมันมา เหมือนกัน เนี่ย มันเจอลุมกระทืบไปอ้าวไม่ใช่เวห้าเวห้าดิไม่รู้ดี นี่ลุมกระทืบ นี่ต้องกดสโลว์เอา ไม่ใช่แค่นี้จะได้เปรียบ ทีนี้ให้ฉลามขาว vs กับ วานเพชฌฆาตอีกแล้ว ไม่เอา vs คาเคน ถ้าผมได้โมซาซอรัสไม่ไหวผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมแล้วกัน แต่ของผมยังไม่หายในเรื่องจริง ถ้าผมโปรเฟชชั่นอลก็คือโปรเฟียแหละแต่ผมไม่ได้โปรแบบที่ผมรอนะ ใช่ช่องนั้นช่องที่ผมบอกเมื่อกี้ ตอนเริ่มต้นอ่ะก็เดี๋ยว เขาทำคลิปสอนแล้วนะ ไปดูได้ อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยล่ะ อ้อลืมเลย ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง ด้วย และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอาจจะพูดผิดนะ เพราะว่าคลิปมันอาจจะลืมอ่ะเริ่มลืมหน่อย โอ้ฉีกหัวหน้านะฉลามขาวตายแล้วจะ โอ้ยทำไมป่ามันจะเรียกไม่กลับมาตอนนี้ตลอดเวลาแล้ว แหว ฉลามขาวหัวหน้าอ่อนสุดแม่งตายแรกเลย นะ ขาวนั่นคือคราเคนฉลามขาวตายสอง เอือตายสาม ตายสี่ เดี๋ยวก็ตาย ห้า ห้าหกห้า เงี้ยวเงี้ยวเลยชีวิต ขอเปลี่ยนแมปมีแมปใหม่ไหม โอ้ยไม่มีแมปใหม่อีก ไม่มีอัปเดต เฮ้ย หรือว่าผู้พัฒนาเขาใช้แมปใหม่แมปไม่ได้หรือวะ ก็อาจจะเป็นไปได้สูงจริงๆ แมปใหม่ก็น่าจะเข้ามาเร็ว เนี่ยเขาเข้ามาแล้ว มันก็ต้องมีอะไรเข้ามาเพิ่มอย่างแน่นอน ขอร้องให้ไอเกม ARS โหลดตัวละครของคนอื่นได้ ใช่คือที่ช่องแก ที่เขาสร้างแล้วก็อยู่ แล้วว่ากินจุดดำ อาจารย์ ไม้พังเลย ไม้เป็นไรเนี่ย
หมา
ไม้ที่แกยืนอยู่อะ
ไม่ เนี่ย
มันไอ้เนี่ยดูจากสภาพดิ
เจมาเอาแล้วใช่ไหม
ก็ดูเองแล้วกัน เป็นยังไงหรือว่า แล้วใครมันทำอย่างนี้ไว้เนี่ย
ส่งเปล่า
ไหน